เนี่ย
เห็ดปวก
จักดอก
หลายดอกเติบ ถึงเลย มาขุด อุ้ยอุ้ย สิไป โอ้มีสองขวดอยู่นะ อืมสองขวดเลย มาหาขุดจิโร่พี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องเอ้ยอยู่แถวข้างๆเฮือนนี่แหละ พอดีไปหาขุดจิโร่เนาะกับผู้วงเน่แล้วก็ไอ้วันทองเน่ฮะแหละ มื้อนี้เพราะว่าเพิ่นพักเวียกนะ มาแล้วก็อ้ายพามีเพิ่นแกงหน่อไม้ถาเนาะกินข้าวพี่น้องเอ้ย ล้างหน้านะ ไปเพิ่นว่าโอ้ยผู้ อัน น้ำเกาะพี่น้องบ่เห็น
น้ำก็
แม่น
อืมสิได้เบิ่งด้วย
บ่ แหกเดี๋ยวพี่ขึ้นมาพี่เลยแห้งบ่บาดแห้งบ่
ปิ่นปิ่นออกมาดูปิ่นออกมาใส่นี่สิเลย
เห็นบ่
ปาโต เต เป็นห้อยเลย
บาดลายบ่ ลายบ่
สามบอด
บ่ได้ทาหนาเลยนะมันแสบ บ่ได้หนาสดเลยพี่น้อง
อืมเอายังทาคือเหลือง
เฮาเอาขี้เหม็นทา
ๆดีแล้วถ้าทาขี้มี
บาดแห้งเนาะแต่ก็อย่าดอกแบบเฮามักหาแบบนี้หั่นนะ มันก็ต้องมีโอกาสเจ็บเป็นเนาะ <laughs> มาสิมาขุดมันก่อนพี่น้อง ของกับไอ้เก่งเพิ่นพายให้ หนุ่งเสื้อแขนสั้นเลยเพราะว่าใกล้เฮือน มาแล้วก็เห็นขวยมาหลอกเบิ่งค่ะว่าก็เลยมาขุดเลยซะ ก็ว่ามีหางไม้ด้วย ทางใดเด้แบบนี้เนาะ
เข้ามาไม้ซ้ำ
เบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
ป้าบาดในคอเพิ่นน่ะ เหลืองแล้วเนาะหน้าก็ได้มาเบิ่งทางนี้โลด
แม่ มีอยู่เลยแต่ว่ามันหาหางไม้เนาะ เลิกมาลองเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ
เสียงก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเมื่อบ้านเนาะพี่น้องแล้วก็พากัน กลับมาเพราะว่า ตากแดดตากลมมาหั่นนะเนาะ
เป็นหวัด และเจ็บคอ ไข้ขึ้นเลยตากลมมา
เสียงใครแต่ห้ามบ่เป็นหยัง เป็นนำการเบิดสองแล้ว
ให้เพิ่น อยู่ทางท้ายนี่เป็นผู้ตากลม
เบิ่งเบิ่ง
ก็อยากเป็นหวัดเจ็บคอเนี่ยแหละนะตอนสิมานะแต่ว่าต้องมานะเพิ่นก็พามาเวียกทางนี้แน่ ก็เลยแข่งมาเลยซะว่า ผู้ทางเหงาทางนั้นผู้
แม่มีเบิดเลยทางนี้ก็ได้เห็นเลย มันอยู่ในอันดินทรายเนาะมันเลย
คือมีหูต่อไปบ่แม่นซ้อนสองบ่
เออเออ มันสิแกะให้กูว่ามึงก็เลย
บ่ถือซ้ำ มึงสิเอาเข้าให้
เห็นแล้ว
สุดเลย
แม่
ตัวเดียว ถือไม้ตั้งกล้องมานำ
ถือมาเสือ ไม่ใช่เราเห็นกิน
ขวยมันบ่
แม่ เราเห็นอยู่นะ ทางเนี่ยจะขายทางเนาะแฟนเบิดเลย มาหลอกกันเนาะ คือว่าเห็นอยู่เนาะ ที่นี่เนี่ยแถวนี้เจ้าเห็นบ่ เขาบอกว่าเห็นเลยเขาสิเอา เอาขู่มาใส่ ไม่ใส่หรอก มาเบิ่งครัวที่หรอ
เขาเจ้าทางเนาะแปดเลย
แฟนเด้อ
แต่เก้านะ งามไม้ยืนไม่ให้จุๆกันบ่ได้ได้นี่
แม่นเป็นทางแค่ทางหมดเลยเนี่ย
เห็นบ่ล่ะ
ต้องหลอกมาผีได้แป๊บนึง
กายได้ทำไม
เห็น หาก็ยังหาให้เห็นเลยเนาะอย่างอันนี้ลงมาเด้อ อืมคิดว่าค่อยสิเนาะ เนาะสิเด้อ
อยู่ใกล้เฮือนพี่น้องเอ้ยเสือก็ใส่เสื้อแขนสั้น
แม่ ได้ ได้หลายตัวเติบแล้วโอ้ยหากินข้าวแล้วนี่ ว้าอีกอย่างนะเพิ่นก็เด้อ อืมกิน
เนี่ย
เห็ดปวก ว้า
จักดอก
หลายดอกเติบ ผูทางผูทางผู
อ้าว
อืม
อ้าวมันน่าก็เกิดบ่นี่คือเขาเจ้าหากระถางบ่วะ
แม่ อ๋อมันจะเน่าเลยพี่น้อง
อ้าวเขาเจ้าทางเขาเจ้าบ่เห็นบ่ซะ
เขาจะบ่เห็น ว้าพี่น้องหลายดอกเติบ
เห็นบ่
ว้าเห็ดปวกไก่เฮือนเนาะ
เออผู้ทางเงานะก็มีอย่างเทิงบุ
แม่นแม่นผู
สองสามดอกเดียว
โอ้แบบมันอยู่ยายกันเนาะ อืมเบิ่งเบิ่งมาเอาก่อน
ลองเก็บมึงดูฮะจังว่าได้หลายปะโท แต่เหยียบได้เพิ่งเอากระถางเข้าไปนำ
ได้หลายดอก บอกเอาไหมเท่านี้ อืมน้ำขุ่นเลย จะเป็นแนวไหนมึง อืมแม่นบ่นี่นะ
แม่นและเห็ดปวก
แม่นอะไรเนาะเห็ดปวกหน่อยบ่
เพิ่นเอิ้นเห็ดปวก ข้าวดอบ่ช่วงนี้
แม่นแม่นเห็ดปวกเขาดอยำเกี่ยวขาวเนาะ
อืม
เบิ่ง
เห็ดปวก กินได้และดอก ดอกมันก็สีแบบแหว่งๆมีปวกมีหยังกัดนะ
แม่นเห็ดเห็ดธรรมชาติเนาะพี่น้องนี่ อืม
อืมมานแล้วบาดนี้มานแล้ว
แต่เก่าอัน ถ้าเขาเห็นแต่ว่านี่นี่พอดีคักเลย อืมมันอยากเน่าเลยเพราะว่านี่ก็มีเลย
อืม
แต่หมายความว่าเขาบ่เห็นหั่นนะเนาะ
มันยังจูมน้อยเด้
แม่น หายากแล้วเห็ดปวกอันจุ่มๆนี่เพื่อสิเห็น มันมีน้ำมันไปเบิ่งนั่นก่อน
เขาเจ้าทางว่านี้ย่ามันอันนั้นนี่ทางหลังเจ้าก็มีได้
แม่เดี๋ยวเราไปเอา มาเอาตัวนี้ก่อนเนาะ มาเลาะกันเห็นเห็ด
ทางออกมาบ่ดู
เออแบบเพิ่นทางเขาไปในเนาะ
คือสิแม่นมื้อวานนี่มันยังน้อยอยู่
แม่น
เป็นทางทาง
เดี๋ยว เอาทางก่อนเพราะว่ามื้อนี้ถือน้ำเกาะหลายแล้ว
เออมีหนามด้วยต้นต้นหนามซับเกลือหนาม
มื้อนี้เจ็บโตเป็นลายเตอะเลยมื้อนี้ <laughs> จะเป็นอะไร โอ้ โอ้
อืมดุดเขาเลยบัดนี้ หมุนเขาทางเทิงพุ่นบ่มีบ่
เอาแน่มือนะ ทางเทิงบ่เห็นส่วนลายมันก็อยู่ต่ำๆแบบนี้แหละ
นี่สิได้คืออยู่บังแท้ เออเสียดอกมันนะ
เอาดึงเอาดอกน้อยๆเลยพี่น้อง
ป้าวเดี๋ยว
อืมนี่นี่ดึงเอาก็ได้ อืมแบบตัวเตวานนี่นะหมายความว่า อันอันนั้นเบิดเนาะนี่เด้
ยังแข็งอยู่ ก็ยังแข็งอยู่
อืมเอาอย่าไปเลย มันบังกับภูมิไม้เนาะ พาไปหาหลอกมึงแถวนี้จะว่าได้เนาะ พาพี่น้อง
อยู่ใกล้เฮือนพุทธเจ้าพุทธเจ้าบ่เห็น
แม่น มาหาขุดจิรอลินไปว่าได้อีหลี จิรอนะไปขุดแล้วเนาะมาแล้ว กินข้าวก็เลยว่ายางเลาะเบิ่ง เอาบ่ได้ฉันบ่เลย เดี๋ยวสิขุดลองเบิ่งเนาะ
บ่มีบ่แถวพุ่มบังอันนี้
อันนี้คือบ่เห็นเลย
ยันพุ่มปก
เพราะว่าแล้วมันไกลอันทางคนเนาะ มันหยันคนเห็น อืม
จิ้มเอา
อืมตัวจุ่มๆอยู่หลุมก็มีนะคะ
แม่นบ่หาก็ขึ้น
แม่นดอกหนึ่ง
แต่ว่ามื้ออื่นสิขึ้นอีกอยู่บ่จัก
อื่นมาจอบเบิ่งเนาะ
แถวนี้นั่นบ่แม่นบ่มีพี่น้องมีแต่ว่าบ่มีไผเข้านะ
เราบ่เคยเลยก็เลยบ่เข้าเนาะ บ่กล้า
เกียนบ่มีไผเข้าอีหลีนะ
แม่น
มีแต่แบบเพิ่นมาหาพื้นก็กลายไปตามทางซื่อ
เอาแน่มึงกันเด้อ
ป่าอื่นแล้วเพิ่นเที่ยวปลอมๆอยู่มันก็เลยเห็น
โอ้เฮ็ดอีกเนาะ
แต่เก่าก็คือเขาเคยมาเอาเห็ดปวกไก่น้อยอยู่
แม่นมาเก็บอยู่ได้ตอนจะเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
เพิ่นย่างมา
ตอนสิไป เฮ็ดเวียกว่ะ
พอดีเห็นเฮ็ดเลยก็เลย
ตื่นเช้ามาโลด ย่างมาน้อยหนึงข้างเฮือนนะก็ว่าจูบจูบนี่
ออกไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ป้าเด้ทางเทิงพวกก็มีอันเด้เห็นอยู่
หลายดอกเติบ
แล้วยังรออีก
เด้ย่างไป
สิได้
นี่นี่
ป้า ดโต
เฮ็ดปวกน้อยเนาะคนอื่นเนาะ ไปไปเบิ่งทางผู้อีกเนาะ
มีอยู่นี่ นี่
เอาให้คุณก่อนเนาะ
แม่นอยู่นะเห็นบ่ในเทิงเห็นอยู่
เห็นเห็น เอามาทางนี้ก่อนมันเป็นกวางกวาง
ส่องเบิ่งดูว่ะ
ยามนี้บ่ค่อยมีเห็ดใหญ่แล้วเนาะมีแต่เห็ดน้อยๆ เห็นบ่
เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งนำ
อยู่ทางเทิงพวกกันเนาะ
นี่ยังเทิงเงาโปกจิ๋วนะ
แม่นบ่ ดำๆเนาะ เห็ดอยากออกดำๆที่เราไปเอา
เห็นบ่ เห็นจักดอก สิได้ สามดอกไม่ใช่
สี่ดอก
สี่ดอก
แม่นพอดีงามขนาดเนาะ
อันนี้ตัวนั้นนะ
เรียกเอาไป
โปกจิ๋วนะ
หมุนโอ้
หมุนป่าไป หน้าจนวายเบิด
หนาหวานเลย
หมวกก็บ่ใส่ ให้ใส่เทระมุดมัด
บ่เคยใส่แล้วก็เลยว่าเออ อย่าดอก ดอกหนึ่งบ่แม่นบ่
คือเห็นสองดอก
บ่
แม่นบ่
เอาเห็นเลย
ใกล้ๆกันคือว่า หาหลอกมึงเจ้าว่าพอแกงอยู่บ่จัก
เห็นควายจิหลอกเนาะบัด เราหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ <laughs> มันออกไปสำนั่นแถวเฮือน อยู่ในป่าเนาะอันนี้
แถวซึ่งหน้าเฮือนหั้นบ่ได้เบิ่งซ้ำ
ได้อยู่บ่ แม่น
มันมักเกิดไกลคน
เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ ไปขุดแล้วก็เพิ่นขุดเบิดเนาะ คนขุดหลายโอ้ ตัวใหญ่ๆเนาะ ไปขุดจิหลอจนหน้าบาด <laughs> ลงทุนแห้งเป็นหยัง
น้ำมึงบ่
อยากลองว่ะ มันสิมีจักโตหนนะ เข้าไปขุดกินนี่ค่ะ ได้ตัวละควรละสี่ควรละสามผู้ใด
อืม
แบบว่าอันนี้มันใหญ่นะพี่น้อง เด็กตัวนี้ค่ะสองเนาะนี่
สองว่ะ
มันสิอยู่คนละฮู้เด้อพี่น้องมีเพิ่นถามเนาะ เอฟ ซี เพิ่นถามว่า มันอยู่แนวใดแบบมันสิมีจักโตหั่นนะพี่น้องนี่ มันบ่ได้แค่มันบ่ได้แม่นว่าอยู่ฮู้เดียวแหละตัวเธอตัวผู้นะมันสิอยู่เทิงเนาะ อันนี้มันสิอยู่คนละฮู้เนาะ
มันแยกกันอยู่
แม่นมันสิแยกอยู่คนละฮู้แม่นครัวเดียวกันบางที่ก็ครัวหนึ่งนี่มันสิขึ้นเทิงไว้นี่เนาะ
แต่ควยเดียว นี่
<laughs> ตัวหนึ่งก็ซักลงหลุมหั้นนะว่าแล้วก็
เพิ่นอยากเบิ่งควายสามตัวหั้นนะ
แม่นมันเป็นน้ำอันแบบไม้ของว่าฮู้ใหญ่ควายใหญ่ควายน้อยเนาะบางควายก็
แม่น
น้อยๆหั้นนะ
หาขุดหมู่ดูคาราเห็นควายสามตัวคือเก่าให้เพิ่นเบิ่งมันลี่ค่ะ
เล่นดิน
เดี๋ยวเห็นละปุ๊เพื่อสิเห็น
โอ้ยดินทราย <laughs> แบบนี้แหละห้ามบ่มักขุดนะมันหายาก
กิโลได้เห็นแล้ว
มีแต่เฮาไปขุดอยู่บนอื่น ในตัวเดียวเนาะตัวแม่ นี่ ใหญ่เติบ ขุดใส่ของได้มัน มาเลาะเบิ่งทางนี้กันเด้อ
ข้างหน้ามีเพื่อนคนบ่
มีแหละ เป็นสวนเพิ่น
เออได้ยินเสียงคนอยู่นะ เจ้าเข้าไปพูดเลยนะฮันนะ
ไม่ใช่
ในในนั่นแหละ
แม่นเฮาไปขุดแล้วเห็นแต่ห้อยเพิ่นขุด ก็เลยบ่ได้หลาย
รอทางอันนี้เจ้าก็พอได้อยู่บ่จัก
แม่นได้อยู่ ปะฮอดคู่อันเฮ็ดเนาะเฮานี่เนาะ <laughs> คือจิล่ะ เพราะว่ามันอยู่ในหักไม้เลยเด้อ นี่ถึงเลย มันออกมาเองเลย
นี่อันนี้ก็ควยเก่าเพิ่นเด้นี่
แม่นเฮาลำเนาะ โอเค
บนบอนเพิ่นบ่เห็นนั่นแหละเพิ่นขุดแล้วมัน
ว้าตัวใหญ่เนาะ จิหล่อแถวนี้ใหญ่ๆแม่น
เพิ่นขุดแล้วมันเสีย
ตัวเดียวก็พอแหละ อันนี้เพิ่นพุดเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะไปแล้วขุดรถบ่ได้ซ้ำบ่ได้ถ่ายคลิป
คืออันนั้นไปก็ยากก็เลยว่าบ่ได้หา
ขาตั้งกล้องก็มันยากได้ขุดจิโร่ได้
อันแบบหมายความว่าเฮาไปผู้เดียวหั่นนะ
แม่น
ก็เลยก็อย่าดอกหาให้มันได้ก็พอแล้ว
ควยละสามน่ะได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่ามื้อใดก็ได้
แม่น
อยากเห็นหากบ่ได้เห็นจักเทื่อ
บ่ได้ให้เบิ่งจักเทื่อติ ว่าบ่ดีนะ
มีแท้พี่น้องควยละสาม
บ่ตัวดอก แต่อันตัวใหญ่ ผู้อื่นเป็นพุดเป็นโน้แห่งได้หลาย เป็นพุดเก่งนะว่าลูก มืออาชีพเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โอ้ยหาไปขุดแต่พอกินซื่อ
แม่นเพิ่นนี้เนาะได้หลายกี่คายแล้ว บ่ถึงเลยทางนี้นะ
ๆผ้ากระดังหึ่งๆแท้
หมายความว่ามันฮอด มันฮอดบ่อนดินแข็งแล้วมันสิบ่มี มันอยู่ในบ่อนดินอ่อนแหละ
เอาไปหาทางใดซะบัดนี้
ดินอ่อนๆเลยได้ เลาะนี่ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งที่หลอกกันเนาะ อืมยุงก็หลาย ไข่ตัวนี้ออกเนาะ จะได้จะสิบจะเจ้า <laughs> โอ้สิไปจ้ะ เอากระถางลงไป เดี๋ยวเอาลงแถวนี้ก่อน ถ้าว่าหอดบ่หกสิบตัว
ไม่ใช่
ได้นี่เอาลงลงมาต่ำๆเลยหอดบ่หกสิบ
เออ จ้ะ เจ้าโหดอยู่บ่จัก
อืมหอดอยู่ดอกเนาะ
แม่ในข้างโคก
มีทางตัวผู้แล้วก็ตัวแม่รวมกันเด้อพี่น้องเนาะ ไปหาคุดโอ้ จิหรอ ใช่ไหมจิหรอ ยังอยู่เด้อ อืม อันนี้คือเหลือกเหลือก เด็กถึงแล้ว
บ่เราว่าจุดจี้อีกแล้วซั่นดอก
นี่พี่น้อง โบแมน นี่ตัวแม่
เฮ้
โคตรยุง ได้อยู่นะ ตัวเดียว
คือบ่พอฮู้หลายๆ
ตรงตรงนี้ใหญ่
หวยบ่ทางหน้านะคือกองพูน บ่แม่นเนาะ
ตัวนี้คนคุดแล้วแล้วเบิ่งเขา
ทางหน้าเด้มันมีหอยอยู่
ลองลำก่อนเนาะ
มันตัวเก่าเพิ่นเฮ็ดเสีย บ่แปลกใจดอกขนาดเฮาก็ยังขุดบ่ได้ไปเท่าใดขวย
นี่
เป็นน้ำบ่อนมันได้บางบ่อนมันบ่ได้รีปานนี้ ป้ามันเอาใบไม้ลงไปกิน
ลองเขาเห็นหูมันเหลือได้เขาจังจง
สองหูนะมา คือแป้งหน้ากับใบไม้ก็มี
แม่นเบิ่งเอาตัวนี้ก่อนเนาะ เอาตัวนี้ก่อนเด้อ นี่ตัวผู้แล้วนี่ค่ะเบิ่งว่ามันออก โอ้ยตัวแม่
บ่ได้จักได้ว่าตัวเมียตัวผู้
นี่ตัวแมวก็สิเป็นก้นยาวๆแล้วก็ท้องปุ้งๆ
เออ ตัวบ่ตัวห้องนะตัวผู้ตัวแม่ตัวห้องอีดๆ
ตัวผู้ก็จะเข้ากับผู้ได้ตัวนี้ ถ้าอีกหูมันจะว่านี่
ทางนั้นแหละมีใบไม้ปกอยู่ หรือว่าตันบ่แล้วเด้ๆๆ
อืม
อยู่ไกลได้หักเข็น
อืมมันเป็นหูเปลวมันที่ซื่อ
สุดเลย
แม่บ่มีเหรอ
ตัวนี้ยังโสดอยู่ อยู่ผู้เดียว
ที่ว่ามันไม่หูอะ
มันผู้หลายก็หลายโพดสามตัวพูดไปเดียว เคยเคยขุดได้ฮอดสี่ตัวบ่ฮู้เดียว
เคยได้อยู่
โอ้มีฮอดสี่ตัว
ง่าย มันอยู่นำกันแบบคล้ายๆว่ะแม่ถึงแหละพี่น้อง
ป้าสั่งบ่ฮู้ใหญ่แท้ตัวนี้
มันเป็นแบบว่าหมายความว่ามันอยากอยู่แบบสบายๆนะ ของกินธรรมชาติเนาะ อ่ะมันอยู่สองตัวตัวเดียว นี่ ตัวผู้ก็จะเป็นอันนี้ก้นสั้นๆ ขุดไปขุดมาก็ม่วนเนาะ ย่างเลาะไปเลาะมาพันมาหอดป่าไปแห้งคัก ออกแล้ว หกนาทีตัวนี้
แถวในนะเว้ยย่างเขาเบิ่ง ออกแล้วก็ลองแล้วนะ
ออกเลยเด้ เบอร์ตัวนี้เนาะ น้ำน้ำน้ำ
รู้สึกว่ากล้องเขาคืออยากมัวๆซะดอก มันออกสีแบบ มัวๆสงสัยขี้ดินถือ ในว่างเก่าเขาอีกแล้วนี่
มันเห็นควายมั้ย อืมซับ
ซับแล้ว
มียังยัง
มันถึงก่อน
ตัวผู้ ใส่เอาเลย ถึงแล้ว
เอาใส่รถ
เอาใส่เองเนาะ
ดึกถิ่ม ใส่หมูใส่
ใส่มันใส่
หาตามทางมื้อนี้สำบายอยู่บ่มียุง
เพิ่นพูดเบิ่งนี่
แน่เกิดเฮาในกลางทางมันเพิ่นเอาน่ะ
เขาเจ้าก็บ่ได้โทร
สองขวยเพิ่นนะฮะ
รถมานี่ก็ ลูกคุ้ม แต่ก็บ่ล่มดอก นี่ มันอยู่ในนี่เลย
ในบ่องเก่า
ในข้างทางเนาะหมายความว่า
เคยมีเขาเจ้าขุดแล้วปีกแล้วนี่ มีห้อยขุดอยู่
น่าจะเห็ดควายด้วยนี่
จักมาใส่นอนอยู่ในป่าเพิ่นบ่
เขาก็บ่ฮู้
ตอนหนึ่งคือเพิ่นขุดแล้ว แล้วก็มาใหม่
มีสองหูเดี๋ยวนี้ อ้าวบ่มีตัวเอา
หูแป๋ว อ้าหูบักใหญ่เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โค้งกระเดอกกระเดีย
ป้ายังบ่ถึงอยู่
จนเมื่อย
เราว่าได้ขับไปและสุด
โอ้ แม่นบ่นี่โอ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เห็นแต่ก้น เนี่ยค่ะ
กิโลบ่ เนี่ยเป็นขี้เข็บได้พี่น้องเอ้ย
จนจนเมื่อย
เออเห็นแต่ดำๆมาดึงออกมาดู
นี่ค่ะเห็นเห็นเห็นแต่ก้น ดึงมาแล้ว อ่ะ บ่เคยดึงมาหนูได้ อืมนี่เด้ ตัวผู้เนาะ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
จำพ่อจังหูลึก
แม่ โอ้ยกันเนาะ
เป็นทางไปสวนไปได้นี่เนาะ ทางสวนเพิ่น ขาแบงในเพิ่นสิเอิ้นบ้านห้างบ่หรือเป็นหยัง
แม่นบ้านห่างมันจะมีแบบ มันไม่ปลาเนี่ยค่ะแล้วก็
อืมมีเครื่องปลูกเก่าเพิ่น เคยเข้าไปเทื่อหนึ่งนำเพิ่นนะ
นี่เห็นอีกแล้ว
เลาะสุดทางนี่ก็โอ้ บ่สุดดอกเนาะ
นี่
ทางนี่บ่แม่นซอดบ้านน้องแหล่แม่นบ่
สอดบ้านน้องแหละน้องหละ
หากบ่เคยไปจักเทื่อได้ยินว่าซอดหากบ่
สอดบ้านเสาแหล่พู้นแล้ว เด่น โตมาเริ่มเทิมเลยโอ้ยยังอันนี้ สองตัวบ่หรือตัวเดียวนี่ เบิ่งก่อนเด้อ นี่สองตัว มันอยู่คนละหูกันเลยไหน ตัวแม่แต่ว่าใจจอยเนาะ
เจอห้อยเป็นคุดละ
เอานี่ดิ แม่พอเพิ่นคุดแล้วก็มันบ่เห็นนั่นเนาะ
มันบ่เห็นมันเสียนอันนี้ก็เพิ่นขุดแล้ว นะตัว
อืมถึงเลย มันก็คุด อุ้ยอุ้ย สิไป ตัวเดียว เราต้องหักขาดินก่อนมันสิไป ไก่ทางผมให้เพิ่นนะ อืมบ่มี อืมเราเขาจะคุดก่อน เป็น ตอนแผ่นดินไหว ดินทรายมันก็แนวนี้แหละเนาะ ในคุดเลิกเลย เยอะแม่
มือกล้องก็กินข้าวมาแล้วลืมกินน้ำ สะเอะมาทาง
มีกล่องอะไรเนาะ
จับกล้องก็สะเอะน้ำ
อืมถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แม่นเกือบซับ ผู ลง
ขวัดสองสามบาท
ตัวเดียวบ่จักมันหากระเหตุเด้
ยังเข้าไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยว
กลับบ่
หึ
กลับนะเขามาไกลเนาะ
กลับกะกลับ
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ครูเฮ็ดกับผักไว้แถวแคมทางพุ่นละเนาะ นักเลยเด้อเบิ่งสิให้เบิ่งอีกเนาะ นักเติบแล้วนี่ <laughs> ได้หลายเติบแล้ว นี่ป้าคุดถือจังหวะได้หอดอัน ป้าตัวเพียง เอาเบิ่งก่อน
ว้าวหลายเติบเลยนะ
หลายเติบเด้อพี่น้อง คุดเลาะไปทั่วทีบเนาะ พอจิหลอก็พอได้กินอยู่พอได้ขัว ค้าขายกะ ร้อยบ่ ร้อยโตบ่เท่าไรก็ได้เจ็ดสิบพันนะเท่าไร
ร้อยละเจ็ดสิบ
อืมร้อยละเจ็ดสิบพันเนาะ ร้อยปลายบาทพี่น้องร้อยโตนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ไหวดอกมีแต่ขุดกินหั่นแหละมันก็หลายอีหลีหั่นแหละถ้ามีควายหลายนะโอเคอยู่ แต่อันนี้ควายบ่หลายปานใดก็หาขุดกินนี่แหละ โดยเอาพี่น้องจังใดก็มีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยมื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องหาอยู่หากินแถวเฮือนนี่แหละเนาะไปหาขุดจิหล่อ โดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี